ก็อย่าไปเชื่อคุณจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปช.ในการคาดเดาว่าวันที่2นี้ จะมีการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในทางที่ไม่เป็นบวกต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะคุณจตุพรพรหมพันธ์นั้นเวลาคาดเดาอะไรก็ผิดมาตลอด ผมรู้จักคุณจตุพรพรหมพันธ์ดีกว่าใครเพื่อนดังนั้น ก็อย่าไปเชื่อในการคาดเดาและก็มักจะผิดพลาดมาโดยตลอด และอีกสำคัญก็คืออย่าไปก้าวล่วง อย่าไปคาดคะเนก้าวล่วงการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ให้รอผลฟังการวินิจฉัยไม่ใช่สักแต่จะมาพูดเพื่อสร้างให้เกิดความขัดแย้งและเกิดความแตกแยกในบ้านเมือง ก็ฝากเตือนคุณถึงคุณจตุพรพรหมพันธ์ว่าอะไรที่มันจะพูดให้เกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองเนี่ยก็ควรนำมาพูดแต่อะไรที่พูดแล้วมันสร้างความเสียหายหรือความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองเนี่ย คุณจตุพรเองต้องพึงระวังคำพูดนั้นด้วย การไปพูด คำวินิจฉัยล่วงหน้าของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันก็เป็นการ คาดเดาหรือเป็นการไปพูดล่วงหน้าที่ไม่สมควรที่จะพูด ดังนั้นก็ฝากเตือนถึงคุณจตุพรพรหมพันธ์ว่าบทเรียนในอดีต การต่อสู้บนท้องถนนนั้นได้รับความเจ็บปวดมามากพอสมควรแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณจตุพรควรหยุดพูดและก็อย่าไปเที่ยวยุยงให้เกิดความแตกแยกในบ้านในเมืองอีก นี่คือสิ่งที่ผมเตือนถึงคุณจตุพรพรหมพันธ์ ก็อย่าไปเชื่อคุณจตุพรพรหมพันธ์ ประธานนปช.ในการคาดเดาว่าวันที่2นี้ จะมีการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในทางที่ไม่เป็นบวกต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะคุณจตุพรพรหมพันธ์นั้นเวลาคาดเดาอะไรก็ผิดมาตลอด ผมรู้จักคุณจตุพรพรหมพันธ์ดีกว่าใครเพื่อนดังนั้น ก็อย่าไปเชื่อในการคาดเดาและก็มักจะผิดพลาดมาโดยตลอด และอีกสำคัญก็คืออย่าไปก้าวล่วง อย่าไปคาดคะเนก้าวล่วงการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ให้รอผลฟังการวินิจฉัยไม่ใช่สักแต่จะมาพูดเพื่อสร้างให้เกิดความขัดแย้งและเกิดความแตกแยกในบ้านเมือง ก็ฝากเตือนคุณถึงคุณจตุพรพรหมพันธ์ว่าอะไรที่มันจะพูดให้เกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองเนี่ยก็ควรนำมาพูดแต่อะไรที่พูดแล้วมันสร้างความเสียหายหรือความขัดแย้งให้เกิดขึ้นกับบ้านเมืองเนี่ย คุณจตุพรเองต้องพึงระวังคำพูดนั้นด้วย การไปพูด คำวินิจฉัยล่วงหน้าของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นมันก็เป็นการ คาดเดาหรือเป็นการไปพูดล่วงหน้าที่ไม่สมควรที่จะพูด ดังนั้นก็ฝากเตือนถึงคุณจตุพรพรหมพันธ์ว่าบทเรียนในอดีต การต่อสู้บนท้องถนนนั้นได้รับความเจ็บปวดมามากพอสมควรแล้ว ดังนั้นเนี่ยคุณจตุพรควรหยุดพูดและก็อย่าไปเที่ยวยุยงให้เกิดความแตกแยกในบ้านในเมืองอีก นี่คือสิ่งที่ผมเตือนถึงคุณจตุพรพรหมพันธ์